วิวแจมฟิล์มจะเดินมา 1,000 <laughs> วิวแจมฟิล์มเดินมาเลยค่ะทุกคน แชร์ไป 1,000 วิวแจมฟิล์มเดินมาแค่นี้แจมฟิล์มมาแล้ว มาดูนี่สองหนุ่ม หล่อเวอร์ อันนี้ด้วยธีมเนี่ยเป็นแฟนฉันก็จะมีความ colorful ความวินเทจ 90 เหมาะกับยุคสมัยอะไรเงี้ยสองหนุ่มเขาก็มานี้นี่
ใครอยากเดินมา
เขาบอกว่า 1,000 วิวแจมฟิล์มถึงจะเดินมาจริงหรือเปล่า นะแล้วเดี๋ยวใกล้ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าไปดูละครเวทีเรื่องนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไลฟ์เดี๋ยวรอแจมฟิล์มเดี๋ยวรอแจมฟิล์มมาก่อนเลย มาแล้วพี่แจมพี่ฟิล์ม นี่ แจมฟิล์มก็มาดูด้วยละครเวทีแฟนฉัน Musical ใครที่อยากดูละครเวทีเหมือนพี่แจมพี่ฟิล์ม อยากมาสัมผัสประสบการณ์เดียวกันความทรงจำเดียวกันก็มาดูได้ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์6-26 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะฮะผมหมดรอบนี้ไม่มีแล้วนะเสียดายนะอ้าวเพราะว่าละครเวทีดีมาก
เออให้นางโบกไม้โบกมือมาฝั่งนี้หน่อย
นี่เดี๋ยวให้ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะ
เห็นเราไหม
โบกไม้โบกมือให้เราไหม นี่เอ้ยเขามา
เขามองเรา เลย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
bye bye จ้า bye bye จ้า นี่
พี่ฟิล์มสีเขียวเหมือนกัน
นัดกันมานี่ ไหนมีใครอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูมัน
เพิ่งบินกลับจากมาเก๊า
เพิ่งมาเก๊าก็ landing มาเลย
พี่ฟิล์ม say hi กล้องหน่อย
ไฮกล้อง
เดี๋ยวพี่ฟิล์ม ชวนทุกคนมาดู
ฮะ
แฟนฉันหน่อยพี่ฟิล์ม
ก็อย่าลืมมาดูแฟนฉัน The Musical นะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
โอเคไป ให้พี่ฟิล์มไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ฟิล์มรีวิวเดี๋ยวพี่ฟิล์มรีวิวบอกว่าเป็นยังไง
นะคะพี่ฟิล์มไปสัมภาษณ์กันนะให้ดู
นี่ พี่สัมภาษณ์แล้ว มีเสียงกรี๊ดไหมเดี๋ยวคุณ เสียงกรี๊ดอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน
ให้ดูพี่แจมค่ะ
ว้าวเจ้าแม่ <laughs> เรามาดูพี่แจมหล่อมาก
ดูพี่แจมก่อนดูพี่แจมก่อน
คิดถึงคุณฟิล์มนี่ ลงเครื่องจากมาเก๊ามาเมื่อวานก็วันนี้ก็มาดูละครเวทีต่อเลยเพราะว่าละครเวทีเรื่องนี้ปังมากจริงๆทุกคน พี่แจมหล่อนะดูชุดวันนี้
เสื้อลายอะไรใครเห็นลายอะไรคอมเมนต์มา
ลายเสือบ้างอะไรบ้างใช่เสือไหมไม่ใช่เสือไม่ใช่เสือด้วย นะนี่พี่แจมเมื่อกี้พี่ฟิล์มเข้าไปแล้วนะทุกคน เจ้าแม่จือปาก